การที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงมีพระอาการประชวรดังทราบ นั้นไม่ต่างจากสายฟ้าฟาดกลางใจประชาชน ทุกร่วมใจโดยมิได้นัดหมายเฉียบพลัน เมื่อมีแถลงการฉบับแรกออกมา คำว่าหายใจโล่งอกเป็นอย่างไร รับรู้ได้ในแต่ละตัวคน ว่าเช่นนี้เอง ต่างใจจดใจจ่อ รอแถลงการฉบับที่สอง ท่ามกลางการปล่อยข่าวในทางร้ายจากสามานมนุษย์เจ้าเดิมต่างๆนานา เมื่อฉบับที่สองออกมา ปวงประชาชนประหนึ่งยอดหญ้าได้รับแสงตะวันอาบยามเช้า หมอกจาง สายตาเศร้าเจือยิ้มอุ่น ประเมินน้ำหนักจากแถลงการณ์ว่าพระองค์ภาทรงผ่านพ้นช่วงวิกฤตขีดสุดแล้วเหล่าข้าราชการองค์กร พ่อค้าประชาชน คนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เดินทางมาถวายพระพรชัย พระองค์ภา ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬา สภากาชาดไทยไม่ขาดสาย ในหมู่ดารา ต่างทวิตโพสต์ข้อความ ถวายพระพรชัย ขอให้พระองค์ภา ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว อย่างมากมาย อันไม่เคยมีปรากฏเช่นนี้มาก่อน ที่ได้เท้าความมาทั้งหมดนี้ เพื่อจะบอกว่าในทุกข์มีสุข ในสุขมีทุกข์ เป็นเหตุปัจจัยต่อกันและกันประมาณนี้ เมื่อพระองค์ภาประชวรประหนึ่งทุกประเทศ สิ่งดีในทุกครั้งนี้ คือทำให้เรารู้ว่าประชาชนมีทัศนคติอย่างไร ต่อสถาบัน ต่อพระองค์ภา คำตอบที่ชัดออกมาคือ ในหัวใจประชาชนมีสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งพระองค์ภาประทับสนิทแน่นอยู่ มั่นคงมิคลอนคลาย การประชวรของพระองค์ภาไม่ต่างประหลอดวัดอุณหภูมิสังคมพรรคต่อสถาบัน ต่อพระองค์ภา ผลปรากฏประชาชนทุกหมู่เหล่า ทุกชนชั้น ทุกวัย ทุกรุ่น รักในพระองค์ภาท่วมท้นใจทั้งแผ่นดิน รักไม่มีชนชั้น รักไม่มีขีดขั้น รักมีวรรณะเดียว คือเสมอกันด้วยรัก ดังนั้นจึงเห็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์สวมเสื้อวิน ถือดอกไม้คนละช่อ เข้าแถวถวายพระพรชัย หน้าพระรูปพระองค์ภา เป็นภาพสะท้อนเจ้าฟ้า ทอดสายใย เชื่อมโยงใจยอดย่า คือสามัญชนต่ำศักดิ์เสมอด้วยรัก ค่าเหนือคำบรรยาย นี่เทียบเท่ากับสุขในทุกยามนี้ เท่าที่ฟังเสียงระดับชาวบ้านว่าเขารักพระองค์ภาเพราะเหตุใด คำตอบที่ออกมามันเหมือนกัน คือพระองค์ภาไม่ถือพระองค์ เป็นถึงเจ้าฟ้า แต่ทรงเรียบง่าย นอบน้อมถ่อมตน แม้กับชาวบ้านที่เรียกกันว่าตาสีตาสา ยามทักทาย พระองค์ภาก็ยังทรงยอบกาย มีพระจริยวัตรงดงาม ทรงห่วงใยชาวบ้าน สอดส่องดูแลทุกสุขชาวบ้านสม่ำเสมอ อีกทั้งเป็นพระธิดาที่รักพ่อ แบ่งเบาราชภารกิจของพ่อ คือในหลวง โดยมิห่วงพระองค์เอง เป็นแบบอย่างที่ดีให้รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ยึดถือเป็นแบบอย่างทางสังคมชาติ สังคมครอบครัวได้ เหล่านี้ค่อยๆหล่อหลอม เป็นรักบริสุทธิ์ สะสมจนตกผลึกในหัวใจประชาชนโดยไม่รู้ตัว เมื่อข่าวพระองค์ภาประชวรแพร่ออกไปเท่านั้นแหละ ทั้งแผ่นดินใจแทบแตกสลาย ไม่เป็นอันกินอันนอนทั้งประเทศ นั่นแหละ แต่ละคนถึงประจักษ์แก่ใจตัวเอง รักพระองค์ภาฝังลึกกันขนาดไหน ถอดความคำว่ารักในพระองค์ภาเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ ทุกคนเอ็นดูพระองค์ภามากๆ มากๆ และมากๆคำที่ว่าเห็นเจ้าฟ้าองค์น้อยๆพระองค์นี้กันมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์จนเจริญเติบใหญ่ ทุกคนวางตำแหน่งพระองค์ภาในฐานะเป็นกำลังใจให้พ่อคือในหลวง และเป็นกำลังแผ่นดินให้ประชาชนคือประเทศไทย การประชวรของพระองค์ภาไม่เพียงวัดปฏิกิริยาสังคมประเทศเท่านั้น ยังบ่งบอกถึงความรับรู้นานาประเทศต่อพระองค์ภาด้วย เห็นได้จากสารแสดงความห่วงใยในพระอาการและถวายพระพรชัยให้ทรงหายประชวรโดยเร็ว และวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุก แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ที่ทรงแนบแน่นกับพระราชวงศ์ไทย จะเสด็จมาลงพระนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ นับเป็นที่สุดของความสุดซึ้งในหัวใจปวงชนชาวไทย โอกาสนี้สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุก แห่งภูฏาน ทรงลงพระนามเยี่ยมในสมุดลงพระนาม ความว่า ถึงเจ้าหญิงอันเป็นที่รักและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นำเกลวังชุกและข้าพเจ้าสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานพร้อมด้วยประสบนิกรชาวภูฏานขออวยพรอย่างจริงใจให้ท่านทรงหายจากอาการพระประชวรโดยเร็วและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นทุกวัน ลงพระนามาภิไธยสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏาน ความผูกพันแนบแน่นระหว่างสองประเทศสองราชวงศ์นี้ประทับรับรู้ในจิตวิญญาณชาวไทยสุดจะหาคำใดเอ่ยจิตตานุภาพพวกเราปวงชนชาวไทยอย่าลืมกันสวดมนต์ส่งจิตถวายเป็นพระพรชัยมุ่งตรงที่พระองค์พากันมากๆให้สม่ำเสมอในจักรวาลนี้ไม่มีอะไรเหนือพลานุภาพแห่งจิตบริสุทธิ์ปาฏิหาริย์มีจริงได้จากสิ่งเดียวคือปาฏิหาริย์แห่งจิตท่านอย่าเชื่อใครแต่จงเชื่อในความบริสุทธิ์แห่งจิตของตัวท่านเองพระองค์พาคือพลังแผ่นดินยามนี้พระองค์ดุจพระมหาชนกลอยคอกลางทะเลพระองค์ต้องทรงผ่านด่านทดสอบนี้ไปสู่จุดนั้นในอนาคตแน่นอน ด้วยพลังแห่งรักจากรากสู่ยอดนี่แหละจะเป็นปาฏิหาริย์ปลุกพระองค์พาให้ทรงตื่นขึ้นมาอยู่กับประชาชนที่เฝ้ารักเฝ้าหวังในพระองค์มาตลอด สี่สิบสี่